ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสดธนบุรีนะครับ กับบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ chef นานา จงเลอเจษดาวงศ์ chef ประจวบนิรังสรรค์สามสองหนึ่งเปิดแผ่นป้ายคาลามารีปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดผงกะหรี่ หอยทอด Fish and Chips Let's go
เอาละครับคุณผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรานะครับ คุณอาร์มได้รับโจทย์เป็นคารามารีครับ ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ
ซื้อแป้งโกกิครับ มาซื้อปลาหมึกครับ คาลามารีครับ
หลังจากที่คุณอาร์มซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จัดการเทแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับ ใส่ลงในชามที่หนึ่งที่เตรียมไว้เป็นแบบแป้งแห้งนะครับ และชามที่สองก็นำผสมกับน้ำเย็นให้เข้ากันตามสัดส่วนที่อยู่หลังซองเลยนะครับ จากนั้นก็นำหมึกกล้วยที่หั่นเตรียมไว้มาคลุกกับแป้งแบบแห้ง แล้วก็นำไปชุบกับแป้งที่ผสมกับน้ำและก็นำมาคลุกกับแป้งแบบแห้งอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้แป้งขึ้นเกล็ดสวย ก่อนนำลงไปทอดในกระทะที่อุ่นน้ำมันเตรียมไว้ล่ะครับ หลังจากที่ทอดจนสุกเหลืองกรอบน่ารับประทานแล้วนะครับ ก็จัดการตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน และตอนนี้คุณอาร์มก็จัดจานเสิร์ฟรับประทานคู่กับมายองเนสและน้ำจิ้มไก่ ตกแต่งด้วยเลมอนหั่นซีก เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม คารามารีของคุณอาร์มตอนนี้พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
คารามารี
ก็เมนูนี้นี้เชื่อว่ามันต้องกรอบแน่นอนครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ก็มีความกรอบนะครับ โดยที่กรอบแบบไม่แข็งจนเกินไปนะครับกรอบเป็น
ครับ
texture การความกรอบกำลังดี
คาลามารีตัวเนี้ยมันเป็นกรอบแบบเหมือนมีเกล็ดขนมปัง แต่ไม่มีเกล็ดขนมปัง texture เวลาเคี้ยวมันจะกรอบแบบมีผิวสัมผัสเยอะมาก
อืม
จิ้มซอสก็ได้ หรือไม่ต้องจิ้มซอสก็ได้ อันนี้คือเมื่อกี้ลองกินบีบกับมะนาว
ครับ
ร้อนๆอร่อยครับ
ยอดเยี่ยมปรบมือให้คุณอาร์มด้วย
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สาม ท่านกับ สาม โจทย์เมนูจากโกกิ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมคว้าเงินรางวัลไปได้ ติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ